วิธีเพาะต้นหอมในถุงพลาสติกแบบง่ายๆค่ะเพื่อนๆ หรือแบบกล่องพลาสติกที่เราไม่ใช้ก็ได้ค่ะ เพาะใส่ถุงพลาสติกแบบนี้หรือว่าถ้วยสลัดพลาสติกแบบนี้ง่ายดีค่ะเพื่อนๆ ที่เราต้องเตรียมก็มีค่ะถุงคอมพอตหรือว่าดินถุงที่เราซื้อมาจาก ที่สำหรับเพาะผักนะคะ ก็ หัวหอมหรือว่าชาลอตที่เราซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าซื้อมาจาก ที่สำหรับเพาะก็ได้ค่ะ แล้วก็ถุงพลาสติกที่เราจะใช้ นี่ค่ะถุงพลาสติกหรือถุงแกงที่เราจะใช้ถ้าจะเป็นพลาสติก ถ้วยพลาสติกแบบนั้นก็ได้ค่ะหรือว่าจะเป็นกล่องพลาสติกแบบนั้นก็ได้ค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะเสร็จแล้วตักดินใส่ถุงค่ะเพื่อนๆตักดินใส่ถุงประมาณ เอาแค่เศษหนึ่งส่วนสี่ก็พอนะคะไม่ต้องเยอะ หรือจะเอาเป็นเศษหนึ่งส่วนสามก็ได้ค่ะ แต่พี่ใช้ไม่เยอะค่ะใช้นิดเดียว ถุงบิสเกตก็เช่นกันค่ะ อันนี้ถุงบิสเกตตักใส่ประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ของถุงค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนำหัวชะลอตหรือหัวหอมของเรานี่ค่ะมาตัดปลายออกนิดนึงค่ะเพื่อจะได้จะได้หัวหอมจะได้เกิดง่ายๆค่ะ มันจะได้งอกออกมาง่ายๆค่ะ แล้วก็ กดลงไปในดินครึ่งนึงค่ะ ตัดปลายออกนิดนึงค่ะ หัวไหนที่มันงอกมาแล้วก็ตัดไม่ต้องเยอะก็ได้ค่ะ ใส่เข้าไปให้เต็มถุงเลยนะคะ จะเป็นหกหรือเจ็ดหัวก็ได้ค่ะ อันนี้งอกมาแล้วจะไม่ตัดค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ จนใส่จนเต็มถุงเลยนะคะใส่ไม่ให้ให้เต็มพื้นที่ตรงในถุงนะคะเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วรดน้ำให้ชุ่มค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนำไปตั้งไว้ในตรงที่ที่มีแสงหรือว่าริมหน้าต่างค่ะ แล้วก็ที่มีแดดรำไรนะคะ แล้วก็รดน้ำทุกวันช่วงนี้อากาศร้อนก็รดน้ำทุกวันนะคะ แต่ว่าถ้าอากาศเย็นๆหนาวๆก็วันเว้นวันก็ได้ค่ะ ประมาณหนึ่งอาทิตย์มันก็จะงอกขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ประมาณหนึ่งอาทิตย์ค่ะ แต่ถ้าเป็นสองอาทิตย์ ถ้าเป็นสองอาทิตย์ก็จะได้ลักษณะต้นหอมยาวประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆอยู่ที่อากาศด้วยนะคะ ถ้าอากาศร้อนมันก็จะไวค่ะ แต่ถ้าอากาศหนาวมันก็จะเพิ่มเวลาเข้ามาอีกค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ก่อนที่เพื่อนๆจะเอาไปตั้งไว้ริมหน้าต่าง ใส่ถาดแบบนี้ไว้ก็ได้ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดมีถุงมีน้ำซึมออกมามันจะได้ไม่เลอะค่ะ หัวหอมปลูกง่ายมากค่ะเพื่อนๆ ลองทำกันดูนะคะ ปลูกง่ายๆค่ะ เอาแบบสะดวกก็ใส่โถโถพลาสติกหรือถ้วยพลาสติกแบบพี่ก็ได้ค่ะ เพาะใส่โถพลาสติกแบบนี้หรือว่าถ้วยสลัดพลาสติกแบบนี้ง่ายดีค่ะเพื่อนๆ แต่เพื่อนๆต้องวางหัวหอมให้ชิดกันนะคะ วางแบบว่าให้ให้ไม่มีแก๊ปว่างอะค่ะ แต่ว่าก็ให้พอดีค่ะเพื่อนๆ มันจะได้ออกมาแบบว่าสวยงามค่ะ แล้วก็ใบมันก็จะพยุงกันขึ้นมา จะได้ใบมันก็จะได้ไม่ล้มง่ายค่ะ แล้วก็แบบกล่องพลาสติกแบบนี้ค่ะ ก็วางหัวให้มันชิดกันไปเลยค่ะ ดูแลง่ายค่ะเพื่อนๆถ้าต้นหอมโตพอที่จะตัดแล้วก็เพื่อนๆก็ตัดเลยค่ะ ตัดแล้วก็ล้างใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ แล้วในถุงนี้มันก็จะงอกใบมันก็จะงอกขึ้นมาใหม่ค่ะ ไม่ต้องทิ้งค่ะ ตัดแล้วก็รดน้ำเหมือนเดิม แล้วก็รอให้มันงอกขึ้นมาใหม่เหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ ง่ายๆค่ะ ไอเดียดีๆ แล้วก็แบบง่ายๆเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ